ไม่ง้อไฟฟ้า
ค่าไฟ0 บาท
ใช้แสงอาทิตย์ 100%
สั่งง่ายมาเร็วมาก ติดตั้งง่ายราคาไม่แพงจัดส่งฟรี เปลี่ยนสินค้าใหม่ถ้ามีปัญหาภายใน 7 วัน แถมรับประกันอีก 1 ปี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ มากเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมการบรรยายไทยของพวกเรานะคะ
ครับ
ใน NBA League Pass ค่ะ ในเกม Golden State Warriors นะคะ เจอกับ Chicago Bulls ค่ะ ช่วงแรกๆในเกมก็ดูแบบชิลๆเฉยๆนะคะ ไม่ได้โอ้โหไปเร่งเครื่องกันในช่วง quarter ที่
ประมาณช่วงท้าย
3 quarter ที่ 4 เนี่ยแหละค่ะเล่นเอาคนพากย์อย่างพวกเราเนี่ยนั่งเก้าอี้กันไม่ติดเลยทีเดียว เพื่อนๆสามารถติดตามดูเกมพากย์ไทยเนี่ยย้อนหลังได้ด้วยนะคะใน NBA League Pass ค่ะแล้วก็สำหรับโค้ดฟรีที่แจกไปสามารถใช้ได้ค่ะ ดูเกมย้อนหลังได้วันนี้ทั้งวันเลยค่ะ ไปย้อนหลังดูได้เลยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 11 คู่นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรา 2 คนมาเล่าให้ฟัง คู่ที่พวกเราไม่ได้ทำนะครับ จะไปโพสต์ผลการแข่งขันนะครับในเพจของพวกเรา ขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามนะครับ กดไลค์ให้พวกเราทุกวันทุกคืนเลย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ช่วยกดติดตามให้พวกเราด้วย มุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกัน เรามาเข้าสู่เกมที่แฟนๆบาสเนี่ยต่างก็เฝ้ารอชมมากๆเลยนะครับ เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน ESPN และก็บ้านเราแน่นอนครับคือ NBA App LA Lakers เดินทางไปเยือน Milwaukee Bucks ครับ
การเจอกันเกมนี้เป็นการเจอกันเกมแรกจาก 2 เกมที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ Milwaukee Bucks ค่ะพวกเขาได้คริส มิดเดิลตันกลับลงสนามทำการแข่งขันในขณะที่ LA Lakers พวกเขาใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ชุดเดิมของพวกเขา เริ่มเกมมาทั้ง 2 ทีมสู้กันได้ดีค่ะทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับสู้กันอย่างรัดกุม Lakers เปิดเกมบุกผ่านแอนโทนีเดวิสทั้งการทำแต้มระยะกลางแล้วก็อัดวงในแม้ lebron james จะยังไม่มีแต้มนะคะแต่ Lakers สู้ได้ดีมากพวกเขาเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนพอเข้าสู่ quarter ที่ 2 ค่ะ lebron james มีการเล่นร่วมกับรัสเซลเวสต์บรูกมีการ pick and roll งามๆให้แฟนๆอย่างพวกเราได้เห็น Lakers เน้นเกมรับได้ดีนะคะ เลยทำให้พวกเขาสามารถรักษาการนำอยู่ได้เวสต์บรูกวันนี้มาดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ assist รัวๆการลุยเข้าไปเอาฟาวล์ทำแต้ม AD ยิงยังไงก็ลงอ่ะจบครึ่งแรกเนี่ย Lakers นำถึง 8 แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลัง bucks มาเป็นชุดๆทั้งจรูฮอลิเดย์แล้วก็บรูคโลเปสค่ะยิงวงนอกรัวๆ giannis ทะลวงวงในแล้วก็ระยะกลางแป๊บเดียวสามารถไล่ Lakers ขึ้นมาทัน แต่ Lakers ที่นำมาขนาดนี้ไม่ยอมเด็ดขาดค่ะได้ AD นะคะวันนี้สู้กับ giannis แบบสุดใจจริงๆลอนนี่วอลเกอร์ค่ะทั้งวงในทั้งระยะกลางรวมไปถึงเกมสวนกลับต่อสู้กันได้เป็นอย่างดี พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายอ่ะมิลวอกกี้บัคส์เขาเดินหน้าไล่สู้แบบเต็มที่เล่นเอาระทึกใจแฟนๆ LA Lakers แต่ Lakers ค่ะที่นำมาดีขนาดนี้พวกเขาไม่ยอมโดยเด็ดขาดทั้ง lebron james แล้วก็ AD รวมพลังกันทั้งยัดห่วงทั้งยิงอ่ะพาทีมยื้อคว้าชัยชนะไปได้แบบสุดมันเกินความคาดหมายของแฟนๆและผลงานของผู้เล่นในทีม Milwaukee Bucks ได้ giannis anntetokounmpo 40 แต้ม 7 rebound 5 assist นี่ก็โหนไม่มีแผ่วเลยค่ะคริสมิดเดิลตัน 17 แต้ม 2 rebound 7 assist กลับมาเกมแรกเนี่ยดีเหลือเกินแอนโทนีเดวิสวันนี้จัดไป 44 แต้ม 10 rebound 4 assist สุดยอดเลยค่ะ เป็น double double สู้กับ giannis ได้ดีมาก lebron james 28 แต้ม 8 rebound 11 assist ไม่มีแม้แต่ turnover เดียวนะคะวันนี้ จบเกม LA Lakers บุกเอาชนะ Milwaukee Bucks ไปได้แบบสุดมัน 133 ต่อ 127 ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 1-0
สำหรับ Milwaukee Bucks นะครับก่อนเกมแข่งขันในวันนี้เนี่ยพวกเขาชนะมาถึง 3 เกมติดต่อกัน แต่ในการเจอกับ LA Lakers ในบ้านแบบนี้เนี่ยนะครับการปะทะระหว่าง giannis anntetokounmpo lebron james แอนโทนีเดวิสและยังมีรัสเซลเวสต์บรูกแถมมีการกลับมาลงสนามของคริสมิดเดิลตันอีกเรียกว่ามองไปทางไหนเนี่ยนะครับก็มีแต่ระดับซูเปอร์สตาร์ระดับออลสตาร์เต็มไปหมดเลย ดังนั้นในเกมวันนี้เนี่ยนะครับยังไงก็เป็นเกมระดับเฮฟวีเวทแน่นอน แม้ว่าสถิติในภาพรวม LA Lakers จะเป็นรอง Milwaukee Bucks อยู่เยอะก็ตาม และพอเริ่มเกมมาเนี่ยนะครับการต่อสู้ของทั้ง 2 ทีมก็สมกับที่แฟนๆเนี่ยต่างก็เฝ้ารอชม giannis anntetokounmpo ยังคงมีความร้อนแรงยังมีความร้ายกาจยังมีความแข็งแกร่ง ถ้าเกิดเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยนะครับ giannis เนี่ยเหมือนกวางป่าที่พร้อมจะขวิดใส่ศัตรูตลอดเวลาเลยนะครับเดี๋ยวก็ลุยเข้าไปทำแต้มเดี๋ยวก็ลุยเข้าไปยัดห่วงยิงระยะกลางก็ได้วันนี้แม้ว่า 3 คะแนนจะไม่ทำงาน แต่ตัวของเขาไม่เคยหายไปจากเกมเลยครับว่าจะเป็นการ rebound การบล็อกวันนี้เนี่ยบล็อกงามๆใส่ lebron james เรียกเสียงเฮทั้งสนามเลยนะครับตบทีเนี่ยหายไปเลย การต่อสู้กับแอนโทนีเดวิสก็สนุกเหลือเกินนะครับไม่มีใครยอมใครเลย สมแล้วล่ะครับที่ตัวของ giannis ยังคงเป็นตัวเต็งในการลุ้น MVP สมัยที่ 3 ของตัวเขาเอง วันนี้เนี่ยทำทุกอย่างให้กับทีมจริงๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังไล่อัดทำแต้มใส่ LA Lakers เป็นชุดๆเลยเบ็ดเสร็จวันนี้เจ้าตัวจัดไป 40 แต้ม 7 rebound กับ 5 แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นเกมที่ 6 ติดต่อกัน ที่ตัวของ giannis สามารถทำระดับอย่างน้อย 30 แต้มได้ครับนี่คือความร้ายกาจเหลือเกิน ในส่วนของคริสมิดเดิลตันนะครับในวันนี้ถือเป็นการกลับมาลงสนามครั้งแรกของตัวเขาตั้งแต่เพลย์ออฟรอบแรกเกม 2 นะครับที่เจอกับชิคาโกบูลส์ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เนี่ยแหละครับเขาไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือซ้ายนะครับกว่าจะกลับมาลงสนามได้เนี่ยก็กินเวลานานพอสมควรในฤดูกาลปกตินี้ แต่พอกลับมาปุ๊บเนี่ยตอนแรกโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยก็บอกนะครับว่าจำนวนนาทีในการลงสนามของคริสมิดเดิลตันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาที แต่ในท้ายที่สุดวันนี้เนี่ยก็ลงไปเกือบ 27 นาทีเลยนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยสูสีบทเบียดกันน่าดูเลยครับตัวของคริสมิดเดิลตันเองเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มเรียกว่าลงมาเนี่ยเสริมการเล่นเกมบุกให้กับ giannis ไม่พอยังมีการเล่นเกมรับช่วยทีมได้หลายต่อหลายจังหวะมากๆเลยนะครับที่ร้อนแรงไม่น้อยหน้ากันนะครับนั่นคือจรูฮอยเดย์ point guard ที่สามารถเล่นทั้งเกมรุกเล่นทั้งเกมรับได้เป็นอย่างดี วันนี้การเล่นเกมบุกเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะครับการยิง 3 คะแนนวันนี้รู้สึกจะเข้าห่วงเข้ามือมากๆเลย ยิง 3 คะแนนคนเดียวลงไปถึง 6 ลูกนะครับทำไปถึง 28 แต้ม การยิงระยะกลางการข้ามเข้าไปทำแต้มเนี่ยมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องเลย วันนี้ตัวของจรูฮอยเดย์เสริมการเล่นเกมบุกให้กับทีมได้เป็นอย่างดี ในขณะที่บรูคโลเปสกับเกรสันแอลเลนนะครับทั้ง 2 คนวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำแต้มร้อนแรงอะไรขนาดนั้น แต่เขาทั้งคู่ก็รักษาบทบาทหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการ rebound การเล่นเกมรับนะครับการยิง 3 คะแนนก็มีอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับทัพสำรองทีเด็ดนะครับอย่างบ๊อบบี้พอร์ติสหนึ่งในขวัญใจของแฟนๆในปัจจุบันตอนนี้ของ Milwaukee Bucks เนี่ยนะครับลงมาวันนี้ก็ยังคงจัดระดับ double double ได้นะครับทำไป 15 แต้มกับ 10 rebound ถือเป็นการทำ double double เกมที่ 13 ของตัวเองนะครับในฤดูกาลนี้ทำให้เขาเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับ 2 ร่วมกับโดมันทัสซาโบนิสนะครับสำหรับนักกีฬาที่สามารถทำ double double ได้มากที่สุดจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าตัวของบ๊อบบี้พอร์ทิสเนี่ยถือว่าอยู่ในฐานะตัวสำรองนะครับไม่ใช่ตัวจริงแบบโดมันทัสซาโบนิสการที่ทำได้แบบนี้เนี่ยเยี่ยมมากๆแล้วล่ะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้ยื้อกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับระทึกมากๆเลยมิลวอกกี้บัคส์มีโอกาสที่จะตีเสมอถึง 2 ครั้งนะครับจากครั้งแรกเนี่ยหลังจากขอเวลานอกมามีการ set play อย่างดีเลยครับแล้วก็เป็นเกรสันอัลเลนที่มีโอกาสยิง 3 คะแนนแต่เขาก็พลาดไป และอีกหนึ่งจังหวะครับนี่คือการยิงลูกโทษพลาด 2 ลูกติดนะครับของรัสเซลเวสต์บรูกจูฮอยเดนลากกลับมาปุ๊บเห็นมีจังหวะมีโอกาส แล้ววันนี้เขาก็เป็นเกมที่เขายิง 3 คะแนนดี เจ้าตัวก็เลยตัดสินใจยิง 3 คะแนนเลยครับเพื่อจะตีเสมอ แต่โชคยังเข้าข้าง LA Lakers นะครับจูฮอยเดย์พลาดไปก็เลยทำให้ในท้ายที่สุด Milwaukee Bucks แพ้ไปครับการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ในบ้านของ Milwaukee Bucks เป็นเกมที่ 3 ของฤดูกาลเท่านั้นเอง ทีมของพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือว่านอกบ้านก็ตาม วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นค่ำคืนในการกลับมาลงสนามเกมแรกของคริสมิดเดิลตันนะครับตอนแรกก็คิดว่าทางทีมน่าจะคว้าชัยชนะไปได้เจอกับ LA Lakers ที่เป็นรองกว่า แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่สามารถทำได้ ในส่วนของคริสมิดเดิลตันเนี่ยนะครับตามข่าวเนี่ยตัวของเขาเนี่ยพร้อมกลับมาลงสนามตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการซ้อมร่วมกับทีมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแต่หลังจากที่ทำการซ้อมกับทีมอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับคุณพ่อของคริสมิดเดิลตันก็เสียชีวิตลงในวัย 57 ปี ทางทีมก็เลยให้คริสมิดเดิลตันเนี่ยเบรกทำใจไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบกลับมา จนในท้ายที่สุดเจ้าตัวพร้อมนะครับก็ลงสนามทำการแข่งขันในเกมวันนี้เนี่ยแหละครับสถิติในภาพรวมตอนนี้ของ Milwaukee Bucks นะครับก็คือชนะ 15 แพ้ 6 พวกเขายังคงอยู่ในอันดับ 2 ของลีกนะครับแล้วก็เป็นอันดับ 2 ของฝั่งตะวันออกเช่นเดียวกันเป็นรองแค่ทีมเดียวนั่นคือ Boston Celtics สำหรับเกมหน้าเหนื่อยนิดนึงครับเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติด พวกเขาต้องเตรียมตัวเดินทางไปเยือนชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ในวันพรุ่งนี้นะครับเจอกับทีมที่เป็นรองแบบนี้เนี่ยสำหรับทีมที่ดีทีมที่มีลุ้นแชมป์แบบนี้เนี่ยนะครับจะต้องคว้าชัยชนะให้จงได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Milwaukee Bucks จะสามารถคว้าชัยชนะได้หรือเปล่าในยามที่เจอกับทีมเป็นรองแบบชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์เนี่ยแหละครับ หันไปดูในส่วนของ LA Lakers กันบ้างนะครับ ในค่ำคืนวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกลับมาเยือนทีมเก่าของดาวินแฮมหัวหน้าโค้ชของ LA Lakers หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของเขาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับไมค์บูเดนโฮเซอร์มาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ในสมัยที่ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ที่ Atlanta Hawks แล้วก็มาร่วมงานกันที่ Milwaukee Bucks กันต่อนะครับเบ็ดเสร็จเจ้าตัวเนี่ยอยู่กับไมค์บูเดนโฮเซอร์มาถึง 9 ฤดูกาลนะครับทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันราวกับเป็นพี่เป็นน้องกันเลยนะครับตัวของดาวินแฮมเองเนี่ยก็เคยเป็นอดีตผู้เล่นของ Milwaukee Bucks นะครับในปีฤดูกาล 1999 ถึง 2002 และในเกมวันนี้ครับทั้งตัวของ lebron james ตัวของแอนโทนีเดวิสเนี่ยต่างก็รู้ดีนะครับว่าการที่มาเจอกับ Milwaukee Bucks ทีมที่อยู่ในระดับท็อปของลีกแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเนี่ยร้ายกาจเหลือเกินนะครับทั้งสองคนจะต้องมีเกมที่ดีจะต้องมีความเฉียบคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อกรรับมือกับ Milwaukee Bucks ที่นำโดย giannis anntetokounmpo ได้แน่นอน และพอเปิดเกมมาครับแอนโทนีเดวิสที่ในช่วง 8 เกมหลังสุดเนี่ยนะครับเขากำลังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยอยู่ที่ระดับ 30 แต้มกับ 15 rebound โดยการยิง field goal ระดับ 60% การขโมยการบล็อกเนี่ยระดับ 4 ครั้งต่อเกมเลยนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของแอนโทนีเดวิสในช่วง 8 เกมก่อนหน้านี้ และวันนี้ก็เป็นเกมต่อเนื่องเลยครับที่ผลงานของแอนโทนีเดวิสเนี่ยเล่นราวกับต้องการให้แฟนบาสทั้งโลกได้เห็นเลยว่าตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้กลัวไม่ได้เป็นรอง giannis anntetokounmpo แต่อย่างใดเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานมาโดยตลอดนะครับมันก็เลยทำให้การเล่นของแอนโทนีเดวิสเนี่ยไม่มีความต่อเนื่อง ดังนั้นเราจึงเห็นการพัฒนาของ giannis นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนน แม้ว่าจะยังคงมีความผิดพลาดแต่ก็เห็นอย่างต่อเนื่องแอนโทนีเดวิสวันนี้เนี่ยก็เลยจัดให้แฟนๆได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทำไมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถึงได้รับพิจารณาเป็น top 5 ของลีกไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการอัดเข้าไปวงในนะครับหรือว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนน วันนี้แอนโทนีเดวิสเนี่ยแสดงให้ทั้งโลกได้เห็นเลยว่าเขาทำได้นะแล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องมีประสิทธิภาพด้วย ไม่มีใครของ Milwaukee Bucks ครับจะสามารถหยุดแอนโทนีเดวิสอยู่ในวันนี้ การเล่นเนี่ยเต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับพร้อมชนพร้อมปะทะมีการบล็อกใส่ giannis anntetokounmpo ด้วยไม่ได้มีกลัวใดๆทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จวันนี้เนี่ยนะครับเห็น giannis ทำระดับ 40 แต้มได้เขาก็ทำได้เช่นเดียวกันเจ้าตัวทำไปถึง 44 แต้ม 10 rebound 4 แอสซิสต์กับ 3 บล็อกนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆ แม้กระทั่งหลังจากจบเกมเนี่ยนะครับตัวของ giannis ยังเซ็งเลยว่าวันนี้เสียแต้มวงในให้กับ LA Lakers เยอะเกินไปครับในวันนี้เนี่ย Milwaukee Bucks เนี่ยโดน LA Lakers เนี่ยอัดแต้มวงในเป็นว่าเล่นเลยนะครับระดับ 70-54 ช่องว่างตรงนี้เนี่ยมหาศาลมากๆเลยนะครับและด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมวันนี้ของแอนโทนีเดวิสเนี่ยนะครับทำให้เขากลายเป็นคนที่ 2 ต่อจากชาคิลโอนิลตั้งแต่ปีฤดูกาล 1990 เป็นต้นมานะครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 40 แต้ม 10 rebound กับ 3 บล็อกได้มากกว่า 1 ครั้งครับและถ้าเกิดพูดถึงเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้มกับ 10 rebound เกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 9 ติดต่อกันแล้วนะครับที่แอนโทนีเดวิสทำได้ หลายๆ คนพูดว่าอยากจะเห็นผลงานของแอนโทนีเดวิสแบบใน bubble ตอนนี้ผลงานของแอนโทนีเดวิสเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับ bubble เลยนะครับแถมดีกว่าด้วยในการ rebound เรามาติดตามชมกันต่อว่าแอนโทนีเดวิสจะยังคงมีผลงานร้อนแรงอย่างต่อเนื่องแบบนี้ได้หรือเปล่า ในส่วนของ lebron james ครับใน quarter แรกวันนี้เนี่ยไม่มีสักแต้มเลยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ค่อยๆเดินเครื่องนะครับเขาเน้นเลยว่าต้องให้แอนโทนีเดวิสเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมอย่างต่อเนื่อง แล้ววันนี้ก็ทำได้อย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการลุยเข้าไปทำแต้มไม่ได้กลัวนะครับจะโดน giannis บล็อกแค่ไหนเขาก็จะทำต่อไป ช่วยทีมยิง 3 คะแนนมีการ rebound และที่สำคัญคือการแอสซิสต์เนี่ยแหละครับวันนี้ทำไปถึง 11 แอสซิสต์โดยที่ไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียว และด้วยการแอสซิสต์ถึง 11 ครั้งในวันนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้เบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยสามารถทำแอสซิสต์ได้ถึง 1144 ครั้งนะครับขึ้นมาเป็นอันดับ 6 ตลอดกาลของ NBA ในการแอสซิสต์แซงหน้าแมจิกจอห์นสันตำนานของ LA Lakers เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับป้ายต่อไปครับคืออันดับ 5 แล้วก็อันดับ 4 นะครับอย่างมาร์คแจ็คสันแล้วก็สตีฟเนชเชื่อเหลือเกินว่าภายในฤดูกาลนี้เนี่ย lebron james น่าจะแซงได้แล้วก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับ 4 ตลอดกาลในการแอสซิสต์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เนี่ยแหละครับพอพูดถึงการแอสซิสต์โดยที่ไม่มีการ turnover วันนี้ต้องยกให้กับรัสเซลเวสต์บรูกอีกหนึ่งคนนะครับเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยเจ้าตัวก็แอสซิสต์ไปถึง 8 ครั้งแล้วนะครับเบ็ดเสร็จวันนี้เนี่ยทำไปทั้งหมด 11 แอสซิสต์โดยที่ไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียว เกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับและก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่น NBA ของตัวรัสเซลเวสต์บรูกเองที่ในช่วง 2 เกมติดแบบนี้เนี่ยเขาไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียว แบบนี้ต้องคารวะให้ถึง 2 ครั้งติดครับ 2 ครั้ง 2 ครั้งครับโอ้โหวันนี้รัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยมีพลังในการเล่นต่อเนื่องมากๆเลยแม้ว่าเราจะเห็นความผิดพลาดนะครับบางจังหวะเนี่ยลุยเข้าไปวางบอลก็พลาดการยิงลูกโทษก็ผิดพลาดแต่ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยต้องชื่นชมการเล่นที่ต่อเนื่องมุ่งมั่นทุ่มเททุกอย่างให้กับทีมจริงๆและเพื่อนๆลองดู play ที่สำคัญที่สุดของเกมการแข่งขันในวันนี้ครับแม้กระทั่งดาวินแฮมหัวหน้าโค้ชของ LA Lakers หลังจากจบเกมเนี่ยยังยกย่องชื่นชม play นี้เลยนั่นคือในจังหวะที่รัสเซลเวสต์บรูกนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยพุ่งเข้าหาบอลแล้วก็ทำให้ lebron james สามารถเก็บลูกบาสไปได้แล้วก็ลากเดี่ยวขึ้นไปนะครับแล้วก็ป้อนหยอดให้กับแอนโทนีเดวิสเนี่ยยัดห่วงจังหวะนั้นเนี่ยแหละครับทำให้ LA Lakers เนี่ยสามารถคว้าชัยชนะมาได้นี่คือสิ่งที่ดาวินแฮมเนี่ยเขาชื่นชมการเล่นที่ทุ่มเทเหลือเกินในท้ายที่สุดนะครับวันนี้เนี่ย Big Three ของ LA Lakers ทั้ง 3 คนครับ lebron james แอนโทนีเดวิสแล้วก็รัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ฝ่ายบริหารของ LA Lakers เนี่ยต้องปวดหัวนะครับว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดเพราะว่าตั้งแต่ที่รัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยไปเล่นในตัวสำรองนะครับเขาก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเห็นๆเลยนะครับในจุดนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยกับความสำเร็จของ LA Lakers ในช่วง 9 เกมหลังสุดใครจะเชื่อครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยทั้ง lebron James ทั้งรัสเซลเวสต์บรูกต่างคนก็ต่างได้แอสซิสต์ถึง 11 ครั้งนะครับแล้วก็ไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียวตลอดทั้งเกมวันนี้เนี่ย LA Lakers turnover เพียงแค่ 4 ครั้งนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับประกอบกับการยิง field goal ที่สูงส่งมากๆวันนี้เนี่ยยิงถึง 53.6% เรียกว่าเป็นเกมที่ทำให้ Milwaukee Bucks เนี่ยเสีย field goal ให้กับทีมตรงข้ามแบบนี้เนี่ยนะครับสูงที่สุดในฤดูกาลจนถึงตอนนี้ออสติน รีฟยังคงเป็นนักกีฬาคนเดียวของทีมที่ลงสนามทำการแข่งขันทุกเกมให้กับ LA Lakers ในฤดูกาลนี้วันนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ทำแต้มสูงส่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ยามที่มีเขาอยู่ในสนามกลายเป็นว่าจังหวะเกมของ Lakers เนี่ยดีแล้วก็ไหลลื่นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไปไปมาๆออสติน รีฟเนี่ยดูดีกว่าเคนดริกนั้นด้วยซ้ำไปหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับดาวินแฮมหัวหน้าโค้ชเขาก็ได้ออกมายกย่องชื่นชมการต่อสู้ของลูกทีมในวันนี้มากๆเลยโดยเฉพาะในยามที่ต้องเจอกับทีมระดับอย่าง Milwaukee Bucks นะครับที่เหลือเนี่ยดาวินแฮมเขาก็บอกว่าขอแบบนี้ต่อเนื่องหน่อยไม่ใช่มาเกมเดียวแล้วก็หายไปในขณะที่ lebron James นะครับเขาก็ยกย่องชื่นชมการเล่นของแอนโทนีเดวิสเหลือเกินและเขาก็บอกว่าทุกคนในทีมเนี่ยรู้ดีนะครับว่าเกมวันนี้เกมลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาต้องการให้แอนโทนีเดวิสเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมตลอดจะต้องเป็นคนคอย run ในการทำแต้มนะครับการเล่นเกมรับในภาพรวมและวันนี้แอนโทนีเดวิสเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างที่ lebron James และก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนต้องการมากๆเลยล่ะครับชัยชนะในวันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ในช่วง 9 เกมหลังสุดของ LA Lakers เนี่ยชนะไปถึง 7 สถิติในภาพรวมตอนนี้ก็ชนะ 9 แพ้ 12 ขยับสถิติขึ้นมานิดนึงนะครับอยู่ในอันดับที่ 12 ของฝั่งตะวันตกแต่อย่างที่ทุกคนเห็นกันดีนะครับทีมเนี่ยตามหลังกันไม่มากครับถ้าเกิดชนะอีกสัก 3-4 เกมดีไม่ดี LA Lakers เนี่ยพุ่งพรวดขึ้นมาอยู่ใน top 5 ของฝั่งตะวันตกก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อสำหรับเกมหน้าพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือน Washington Wizards ครับเป็นเช้าวันจันทร์นะครับ6โมงมาดูกันซิว่า LA Lakers จะสามารถคว้าชัยชนะติดต่อกันได้ไหมห้ามพลาดนะครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ ชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตสามารถเอาชนะวอชิงตันวิซาร์ดไปได้ 117-116 แอตแลนตาฮอคส์ได้เดชอนเต้เมอร์เรย์นำทีมรักษาเกมในบ้านเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตส์ค่ะที่มี MVP 2 สมัยอย่างนิโคลาโยคิชฮอคส์ชนะไปได้ 117-109 ไมอามี่ฮีทได้การกลับมาของจิมมี่บัตเลอร์และการช่วยกันทำแต้มของทีมวันนี้ตัวจริงเนี่ยมีแต้มแตะระดับ 20 แต้มถึง 4 คน บุกเอาชนะบอสตันเซลติกส์ในช่วงต่อเวลาได้ 120-116 บรุกลินเนสได้การขึ้นมาทำแต้มของไครีเออร์วิงวันนี้กดไป 27 แต้มพาทีมจัดการฝูง Raptors ไปได้ 114-105 Cleveland Cavaliers เอาชนะ Orlando Magic 107-96 Memphis Grizzlies ได้พญามีจามแรนนำทีมรักษาชัยชนะในบ้านจาก Philadelphia 76ers 117-109 New Orleans Pelicans ได้ไซออนวิลเลียมสันนำทัพบุกเอาชนะ San Antonio Spurs 117-99 Houston Rockets เอาชนะ Phoenix Suns 122-121 Utah Jazz เอาชนะ Indiana Pacers 139-119 ปิดท้ายกันกับคู่สุดมันในวันนี้อีกคู่หนึ่งเลยนะคะ และเป็นการพากย์ไทยของพวกเราทั้งสองคนด้วยค่ะ Golden State Warriors สามารถเอาชนะ Chicago Bulls ไปได้ 119-111 ตอนแรกนี่นะคะ ก็มาแบบเนืองๆเลยค่ะ ทั้งสองทีมแต่แล้วโอ้โห Chicago Bulls มาไล่ช่วงท้ายนะคะ Warriors เกือบไปค่ะ แต่วันนี้ก็สามารถรักษาเกมในบ้านและคว้าชัยชนะเกมในบ้านนะคะ เป็นเกมที่ 10 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ LA Lakers ในเกมวันนี้แม่นั่งยิ้มหวานกันแน่เลย ตอนแรกจะดูตารางแล้วก็ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะสามารถคว้าชัยชนะได้แต่วันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ
สู้ดีมาก
แฟนๆ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันเลยค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เยี่ยมจริง